พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลได้ขับเคลื่อนมาตรการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทุกกลุ่มและล่าสุดคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการเติมเงินช่วยเหลือแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นผู้ที่ไม่ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นระยะเวลา2เดือนวงเงิน200บาทต่อเดือนต่อคนรวมเป็นเงิน400บาทช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2565 และเห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟส 5 โดยใช้สิทธิ์2เดือนวงเงิน800บาทต่อคนสามารถใช้ได้ไม่เกิน150บาทต่อคนต่อวันโดยทั้งสองโครงการจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้ทั้งนี้นอกจากจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนแล้วยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยให้มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการเศรษฐกิจจะได้ไม่ติดขัดขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง
สองโครงการนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้ ซึ่งก็นอกจากจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากนะครับ เมื่อมีการใช้จ่ายผู้ประกอบการรายย่อย ก็จะได้มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการนะครับ เศรษฐกิจก็จะได้ไม่ติดขัด เกิดเงินหมุนเวียนในระบบทำให้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับที่ผ่านมามีการใช้เงินกู้ในปี 2564 ต่อเนื่องมา 2 ปีกว่าจนถึงปัจจุบันรัฐบาลได้ช่วยเหลือเยียวยาเศรษฐกิจให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยแรงงานประกันสังคมผู้ประกอบการผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุกว่า 45 ล้านคนวงเงินประมาณ 854,000 ล้านบาทรวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการจ้างงานวงเงินประมาณ 280,000 ล้านบาทด้านนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าโดยลดภาษีอากรประจำปีรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อนอย่างเดียวจดทะเบียน 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2568 เพื่อส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจให้มีการใช้รถไฟฟ้า EV เพิ่มมากขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีคาดว่ามีรถที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประมาณ 128,376 คันอีกทั้งยังเห็นชอบร่างประกาศกฎกระทรวงยกเว้นอากรรถยนต์แบบแบตเตอรี่ทำประกอบหรือผลิตในเขตปลอดอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรหรือตามกฎหมายว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยยกเว้นภาษีอากรรถยนต์ที่นั่งไม่เกิน10คนตามกฎหมายว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีผลบังคับใช้วันที่ 31 ธันวาคม 2568 สามารถสร้างแรงจูงใจในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน